วันนี้ขอแนะนำ Merlin AI Chrome Extension ที่รวบรวมพลัง เอ ไอ ชั้นนำและฟีเจอร์สุดล้ำไว้ในที่เดียว เพื่อช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้นมาก ลองคิดดูนะครับว่าคุณไม่ต้องสลับแท็บไปมาอีกต่อไป เพียงแค่ถาม Merlin แล้วมันจะสรุปและแปลงเนื้อหาจากเว็บไซต์ที่คุณเข้าเยี่ยมชมได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นบทความยาวๆ วิดีโอ YouTube หรือเอกสาร พี ดี เอฟ Merlin AI เนี่ยยังช่วยให้คุณค้นหาข้อมูลอย่างละเอียดด้วยคำตอบที่รวดเร็ว เขียนอีเมลหรือโพสต์ คอมเมนต์โซเชียลได้แบบอัตโนมัติ อีกทั้งยังช่วยเปลี่ยนคำพูดหรือ text ให้กลายเป็น infographic ด้วย prompt ง่ายๆ สำหรับคนที่ต้องการสร้างคอนเทนต์จากวิดีโอ YouTube ก็ไม่ต้องกังวล เพราะ Merlin AI สามารถแปลงวิดีโอให้กลายเป็นบทความหรือโพสต์ได้ในพริบตา พร้อมทั้งยังรองรับการเขียนโค้ด เขียนบทความ เขียนรายงานที่มีอ้างอิงแบบมืออาชีพก็ทำได้ และข่าวดีสำหรับผู้ใช้งานฟรีคือ คุณจะได้รับฟรี หนึ่งร้อย เครดิตต่อวัน เพื่อให้คุณได้ทดลองใช้พลังของ เอ ไอ ชั้นนำอย่างเต็มที่ ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องมือที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและการเรียนรู้ Merlin AI อาจเป็นคำตอบที่คุณไม่ควรพลาดเลยครับ